โปรเจกต์ Five Nights at Freddy's ภาค 2 มันก็ได้เริ่มขึ้นอีกครั้งหนึ่งอะทุกคน โอเคนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันใน Five Nights at Freddy's ภาค 2 ก็ต่อจากภาคที่แล้วเลยนะครับ เนื้อเรื่องต่อกันเลย หลังจากที่เราได้เล่นภาคที่แล้วไป ค่อนข้างจะติดใจนะครับ เรื่องแบบเนื้อเรื่องมันก็ไม่ค่อยมีเนื้อเรื่องหรอกนะ ก็มีแค่แบบรู้แค่ว่ามันเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าภาคแรกมันก็ไม่ค่อยมีเข้มข้นเท่าไหร่ แต่ผมได้ยินมาว่าภาคหลังๆเนี่ยเนื้อเรื่องมันจะเข้มข้นกว่านี้ ซึ่งภาค 2 เนี่ยจะดำเนินเรื่องจากยามคนใหม่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูเนื้อเรื่องกันก่อนนะ เนื้อเรื่องในเกมเขาก็บอกว่า Welcome back นะครับ ก็คือยินดีต้อนรับกลับสู่ Freddy Fazbear Pizza ที่ปรับปรุงใหม่ ใน Five Nights at Freddy's ภาค 2 เนี่ย Animatronic ทั้งเก่าแล้วก็ใหม่จะเข้าร่วมจอยก็คือเข้ามาด้วยนะฮะ ทั้งเก่าใหม่เลยแค่ตัวเก่าทั้ง 4 ตัวก็ยากอยู่แล้วนะ <laughs> ยังมีตัวใหม่อีกเลย พวกเขาเป็นมิตรกับเด็ก แล้วก็มากไปกว่านั้นเนี่ย เขาก็ได้มีการอัปเดตไอตัว Animatronic ตัวเนี้ยนะครับ ทั้งหมดเนี่ย ให้จดจำใบหน้าด้วย นี่เลย Recognition Technology นะฮะ ก็คือโปรแกรมจดจำใบหน้า เชื่อมโยงกับฐานข้อมูลใน Database ด้วยนะฮะ อาชญากรในท้องถิ่น ถ้าพูดง่ายๆก็คือเหมือนกับการ์ดนั่นแหละ การรักษาความปลอดภัยให้กับเด็กๆนะ เพราะว่ามีพวกแบบโปรแกรมจดจำใบหน้า โปรแกรม Database ด้วย เพื่อที่ว่าจะเอาไอ้ข้อมูลตรงเนี้ยไปเก็บไว้ backup ข้อมูลนั่นแหละนะครับ ไว้ใน Database นะ และทางร้านสัญญาว่า put on a safe ก็คือสัญญาว่าปลอดภัยนะฮะ และหวังว่าทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่จะได้รับความบันเทิงที่เรามอบให้ โอเค แต่ว่าทำไมล่ะทำไมมันมีอะไรผิดพลาดงั้นเหรอ เนี่ยเขาได้บอกตรงนี้นะ นี่ทำไมล่ะทำไมถึงมีผิดพลาดล่ะ <laughs> ผมว่านี่แหละนะฮะ ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เราต้องมาเผชิญกับไอหุ่นยนต์บ้าพวกนี้นะครับในภาค2นะครับ มาดูเนื้อเรื่องข้างล่างกันบ้างนะ เมื่อยามรักษาความปลอดภัย Security Guard คนใหม่ทำงานตอนดึก งานของคุณก็คือตรวจกล้องแล้วก็ตรวจดูให้แน่ใจว่าไม่มีอะไรผิดพลาดหลังเลิกงาน ซึ่งยามคนก่อนเนี่ยเขาก็ได้บ่นเกี่ยวกับไอ้พวก character หรือว่าไอ้พวกตัวละครที่มันเข้ามาในออฟฟิศของเขาตอนดึกๆนะฮะก็คือไอ้ตัวพวก4ตัว5ตัวไอ้ภาคที่แล้วนั่นแหละนะครับก็จะมี Freddy มีบอนนี่มีชิกะแล้วก็มีฟ็อกซี่แล้วก็มีตัวละครลับอีกหนึ่งตัวก็คือโกลเด้น Freddy นะเขาเลยถูกย้ายไปทำงานกะกลางวันแทน แน่นอนอยู่แล้วแหละเป็นผมผมก็ย้ายผมไม่อยู่หรอก <laughs> เป็นผมผมออกแล้วนะฮะผมไม่อยู่หรอกเจออย่างนั้นเข้าไปจะตายให้ได้ แต่เขาก็บอกว่าเพื่อให้งานของคุณง่ายขึ้น คุณจะได้รับหัวที่ว่างเปล่าของ Freddy Fazbear ผมก็ไม่รู้ว่าทำอะไรได้นะ อ๋อนี่เขาบอกว่าซึ่งไอหัวเนี้ยมันจะหลอกไอพวกหุ่นยนต์ animatronic ทั้งหลายทุกตัวนะครับ พอเราใส่หัวเนี้ยเนี่ยมันจะปล่อยให้เราอยู่ตามลำพังก็คือเราปลอดภัยนั่นแหละ โอเคมันก็ไม่มีอะไรละนะครับแล้วก็เช่นเคย Fazbear Entertainment ไม่รับรองความปลอดภัยแล้วก็เสียชีวิตของคุณหรือว่าสูญเสียอวัยวะซึ่งเราก็ <laughs> เขาพูดมาอย่างนี้ถามว่าผมทำงานต่อไหมผมก็ไม่ทำงานต่อเป็นผมผมก็ออกเลยตายจริงไม่รับผิดชอบด้วยใครจะทำงานต่อพี่ซึ่งเราก็ไปลุยกันดีกว่าทุกคนนี่ก็เป็นภาค2นะ ก็เหมือนเดิมนะครับมี5คืนที่เป็น5คืนหลักผมไม่แน่ใจว่ามีคืนพิเศษเหมือนกับภาคแรกหรือเปล่านะ แต่หลักๆเลยคือมี5คืน แล้วก็ดูจากหุ่นทางขวาเนี่ยรู้สึกไอตัวบอนนี่แล้วก็ชิกะเขาจะ redesign ใหม่ด้วยนะแล้วก็มีอะไรแวบๆเนี่ยทำไมมันรู้สึกเหมือน <laughs> มันไม่น่ารักเลยอะทำไมเราไม่น่ารักเลยอะครับเห็นป่ะ มันมีเหมือนแวบๆนิดนึงอะเป็นอีกใบหน้าหนึ่งอะนะ มาเราก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วเราก็ไปลุยกันดีกว่า โอเคเขาก็บอกว่า grand reopening ก็คือกลับมาเปิดใหม่ยังจะกลับมาเปิดใหม่อีกเลยเปิดใหม่อย่างยิ่งใหญ่ด้วยร้านพิซซ่าสไตล์วินเทจเปิดใหม่มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งที่ร้านพิซซ่า Freddy Fazbear ของเราส่วนเงินที่ได้เนี่ยก็จะ 100.5 เหรียญต่อสัปดาห์ก็ตกราวๆ 3,340 กว่าบาทนะฮะมาเริ่มนะครับคืนที่1เวลาเที่ยงคืนเหมือนเดิมโอเคฮัลโหลเหมือนเดิมนะรู้สึกเหมือนเสียงคนเดิมเลยแต่ว่าคนเดิม
Hello? Hello, hello? Hello and welcome to your new summer job at the new and improved Freddy Fazbear's Pizza.
ตายไป แล้วในภาคที่แล้วไม่ใช่ เหรอ
I'm here to talk you through some of the things you can expect to see during your first week here and to help you get started down this new and exciting career path.
ก็เหมือนเดิม นะผมแปลไม่ค่อย เก่งเท่าไหร่นะถ้า แปลสด พยายาม ฟังอยู่
Now, I want you to forget anything you may have heard about the old location.
โอ้แต่ฟังยากมากเลยอะ ทุกคน
Some people still have a somewhat
มันแบบอู้อี้อะ
negative impression of the company.
อ๋อเขาก็พูดถึงร้านนี้
That old restaurant
แหละว่ากลับมาเปิด
was kind of left to rot for quite a while, but I want to reassure you, Fazbear Entertainment is committed to family fun and above all, safety.
ใหม่ก็เหมือนที่ผม อ่านไปเมื่อกี้แหละ นะฮะโอเค ช่างเขาแล้วกัน นะครับเรามิวได้ไหมมิวไม่ได้ นะปล่อยไป
They've spent a small fortune on these new animatronics,
เราเช็คประตูก่อนก็มีประตูทางขวา
facial recognition,
ประตูทางขวาประตูทางซ้าย
advanced mobility. They even let them walk around during the day.
แล้วก็มีโปสเตอร์ ด้วยนะครับทางขวานี่เป็นรูป
Isn't that neat? <clears throat> But most importantly,
3 ตัวในตำนานนะฮะแล้วก็ มี
they're all tied into
เป็นภาพวาดของเด็กๆอะนะ
some kind of criminal database so they can
มี Golden Freddy ตรงนี้ ด้วย
detect a predator a mile away.
แล้วก็มี พวกเด็กๆนะ
Heck, we should be paying them to guard you.
ครับว่าชื่นชอบไอ้3ตัว 4 ตัวนี้ขนาดไหนแล้วก็นอกจากจะมี
Now, that being said, no new system is without its
Freddy แล้วก็มีตัวละครอื่นด้วยนะนี่
kinks.
นะครับ
You're only the second guard to work at that location.
เราตรวจเช็คหน่อยแล้วกัน อ๋ออัน นี้ก็คือที่เขา
The first guy finished his week but complained about
บอก ก็คือไอ้หมวก หมีทำให้เราแบบหนีจากไอ้พวกนั้นได้ถ้ามัน
conditions.
เข้ามาในห้อง
We switched him over to the day shift.
เราอะนะ โอเคเข้าใจ
So, hey, look at you, right?
ได้ ก็ ใส่ไว้ใช่ไหมพอมันมาหลอกก็ใส่ไว้เลย
But anyway, he expressed concern that certain characters seemed to move around at night
ใช่ไหม มา
and even attempted to get into his office.
เราเช็ค กล้องก่อนนะครับกล้องอยู่ที่ cam 9นะฮะทั้ง
Now, from what we know, that should be impossible.
3 ตัว ชิกะบอน นี่ Freddy อยู่ที่
That restaurant should be the safest place on earth.
cam 9 แล้วก็มีเสียง
So while our engineers don't really have an explanation for this,
เราสามารถกด ได้นะเนี่ย
the working theory is that
นี่คือกดเพื่ออะไร
the robots were never given a proper night mode.
เฮ้ยมี ตุ๊กตาด้วยน่ารัก จัง
So when it gets quiet, they think they're in the wrong room.
อ่ะเฮ้ย ไอ้นี่ตัวอะไร อ่ะ
So then they go try to find where the people are, and in this case,
เฮ้ยเด็ก หน้าตาโง่ๆนี่คือตัวอะไร โอเคเราเช็คก่อน
that's your office. So our temporary solution is this.
เหมือนได้ยินเสียงนะใน กล้อง cam 12 cam 7 cam 4 cam 2 cam 6ไม่น่าจะมีอะไร
There's a pizza box over by the prize counter, and it's rigged to be wound up remotely.
มั้ง
So just every once in a while,
โอเคเหมือนเดิมนะครับเราอยู่ตรง นี้นะ
switch over to the prize counter video feed and wind it up for a few seconds.
ทั้งสอง ฝั่งก็จะมี cam 5 cam 6 นะฮะมาที่ เหมือนกับช่องแอร์มั้งใช่ปะ
It doesn't seem to affect all of the animatronics, but it does affect
เหมือน กับแบบเป็นช่องแอร์เลยอะดู ดิใช่ไหมหรือเปล่าวะ
one of them. <clears throat>
นะฮะนี่ช่อง แอร์ปะ
And as for the rest of them, we have an even easier solution.
ใช่ไหม
You see, there may be a minor glitch in the system.
เหมือนมีปล่องเนี่ยช่องแอร์จริงๆด้วยนะฮะ
Something about robots seeing you as an endoskeleton without its costume on and wanting to stuff you in the suit.
มีลมออกมาตี ตรง กระดาษนี้นะ ส่วน cam 1 กับ cam 2 เหมือนถ้าผมเดานะมันจะมาจาก
So hey,
cam 1 กับ cam 2นี่แหละแล้วก็เข้า
we've given you an empty Freddy Fazbear head.
มาในห้องเรา
Problem solved. You can put it on any time and leave it on for as long as you want.
มีทางข้างหน้าด้วยก็ คือตรงนี้ ใช่ไหมข้างหน้า
Eventually, anything that wandered in will wander back out.
แล้วก็มาจากทาง ซ้ายก็คือฝั่งนี้ ไม่ใช่เด็
Something else worth mentioning is kind of the quirky modern design of the building.
ไอ้ตรงเนี้ยคือมาจาก ข้างหน้านะครับ ส่วนช่อง แอร์เนี่ยคือมาจากทางซ้ายทางขวานะ ฮะ
You may have noticed there are no doors for you to close.
อ่ะเรา เช็คหน่อยสิมันเป็นยังไงบ้าง
<laughs> But hey, you have a light,
โอเค เหมือนกับว่ายังไม่ ขยับตัวนะไอ้นี่อ่ะ
and even though your flashlight can run out of power, the building cannot.
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนอ่ะไอ้ นี่ยังอยู่ที่เดิม
So don't worry about the place going dark.
มันเดินได้ไหมเนี่ยไอ้ตัว เนี้ย
Well, I think that's it.
เฮ้ย hello นี่คืออะไร
You should be golden. Check the lights, put on the Freddy head if you need to.
hello นี่ คืออะไร เรากดได้ไหม hello นี่คือ อะไร
Keep the music box wound up. Piece of cake. Have a good night, and I'll talk to you tomorrow.
ตอนนี้เราอยู่ ที่ตี 2 เฮ้ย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 ทำไมอ่ะ นี่คืออะไรอ่ะครับ เรากดค้างนี่คืออะไรอ่ะฮะ อ่ะผมกดค้างลองกดค้างดูนะ ดูมันจะมีแบบวิ่งวิ่งอยู่นะ เอ๋เราใช้ step เดิมได้ปะแบบ step แบบเฟี้ยวๆอ่ะ เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะเขาบอกว่าให้เรากด control เพื่อใช้ flashlight โอเค ลืมไปเลยลืมอ่านบ้าจริงเกือบไปละ เฮ้ยไม่อยู่แล้วนะ ไม่อยู่แล้วนะสองตัวไม่อยู่แล้วนะฮะ โอเค เหมือนกับว่าทางช่องแอร์จะยังว่างเปล่า ข้างหน้าก็ยังว่างเปล่านะฮะ นี่ อ่ะ ตอนนี้ เราสำรวจดีกว่าไหมคืนแรกผมคิดว่าน่าจะยังไม่มีอะไรทำร้ายเราได้นะ เราสำรวจดีกว่านะครับ น่าจะโอเคกว่า เราก็หมุน music box ให้มันเต็มเข้าไว้มันจะดีใช่ไหมเฮ้ยได้ยินเสียง ได้ยินเสียงฮะ มันเสียงช่องแอร์ใช่ไหมเอ้าแล้วอย่างนี้เราปิดประตูไม่ได้อย่างนี้เราจะผ่านยังไงอะทุกคน <laughs> ไอ้บ้า เฮ้ยเราปิดประตูไม่ได้ไม่มีประตูให้ปิดอย่างนี้เราจะสู้กับมันยังไง เราจะป้องกันมันยังไงอะผมจะพยายามหมุนไอ้ตัว music box เข้าไว้นะ ผมไม่รู้มันทำอะไรได้แต่มันให้กดหมุนผมก็หมุนไว้ก่อน เฮ้ย มาอย่างนี้คืออะไรอะโอ้โหเฮ้ย เดี๋ยว ใจเย็นแล้วผมจะปิดประตูยังไง โอ้ไอ Freddy นี่คือมา say hello ตรงหน้ากากเลยว่ะ game over ตั้งแต่คืนแรกเลยอะมา continue อีกรอบหนึ่งดิ ให้ผมได้ลองเชิงหน่อยดี คือแบบรีบมารีบมากันเหรอคืนแรกเนี่ย แล้วผมไม่รู้ว่าจะทำยังไงอะถ้าผมเปิดไฟอย่างงี้ใช่ป่ะ แล้วผมจะป้องกันมันยังไงอะผมอย่างนี้เหรอ ผมใส่หัวอย่างนี้เหรอใช่ไหม ผมก็เข้าใจว่ามันต้องแบบเข้ามาในห้องก่อนแล้วค่อยใส่ไง ไม่ใช่ว่าไปอยู่ตรงท่อไง คือเข้ามาเดินในห้องเลยอะ <laughs> มันไม่มีใช่ไหมอย่างนั้น โอ้โห เข้าใจผิดเฉย โอเค เดี๋ยวมาลองกันนะครับหน้ากาก เหมือนชิกะจะหายไปแล้วนะ เฮ้ยใช่ไหม ไม่ใช่ชิกะอยู่ที่เดิมทุกคนอยู่ที่เดิมหมดเลย เฮ้ย ดูใหม่สิดูใหม่สิดูใหม่สิ ไอตัวเด็กคนนี้มัน ยังอยู่ไหมเนี่ย ยังอยู่หน้าโง่ๆฮัลโหลหวัดดีเอ้ยเสียงนี้มันเหมือนเสียงที่แบบผมไปทำเอฟเฟกต์ <laughs> ที่ทำคลิปบ่อยๆอะที่ใช้เอฟเฟกต์เนี่ย เอฟเฟกต์เดียวกันปะเนี่ย โอเคก็ไม่ต้องดูเลยมากเพราะว่ามันยังไม่ขยับนะไอ้3ตัวนี้ แล้วก็ music box ก็ยังเต็มอยู่ผมไม่รู้ว่ามันลดทำไมถึงลดนะ นี้เราก็ตอนนี้เราก็เป็นเด็กฝึกหัดในงานไง ยังเป็นยามฝึกหัดอยู่ นะครับคืนแรก ก็อยู่ที่เที่ยงคืน เวลาค่อนข้างเดินช้านะก็คือเหมือนกับภาคแรกๆอะมั้ง ถ้าเราไม่ทำอะไรมันอย่างเงี้ยเราไม่ทำแบบอย่างเงี้ย มันก็จะเดินช้านะเวลาเราต้องพยายามเอ็กซ์ไซส์บ่อยๆพยายามขยับเนื้อขยับตัวบ่อยๆเวลาก็จะเดินเร็วเกี่ยวไหมเกี่ยวแหละ แต่ผมพอจะรู้แล้วว่าถ้ามาช่องแอร์เนี่ยมันจะได้ยินเสียง นะฮะ แต่เดี๋ยวมาลองดูว่า เราจะพอรับมือได้ไหมทั้ง3ตัวยังอยู่ที่เดิมเลยนะฮะ โอเคเข้าใจได้ตอนนี้เราก็เอ็กซ์ไซส์ก่อนละกันขยับเนื้อขยับตัวบ้างจาน มานั่งเป็นผักอย่างนี้มันก็ไม่ได้ทำอะไรให้เราดีขึ้นนะ มาดูโต๊ะทำงานเราบ้าง โต๊ะทำงานเราเนี่ยมันก็จะมีกระดาษอยู่3แผ่น6แผ่นเดขยำไป3แล้วก็มีพัดลม ไอ้พัดลมเนี่ยภาคแรกก็มีนะน่าจะเป็นจุดขายของเกมนี้นะฮะพัดลม โอเคพวกเองยังไม่ขยับใช่ไหมดีละ เฮ้ย ไม่ใช่ผิดกล้อง <laughs> ผมตกใจนึกว่าไอเด็กคนนี้มันจะหายไปแล้ว ทุกตัวยังอยู่ที่เดิมเลย เฮ้ยแต่ว่าภาคนี้รู้สึกถ้าเราไม่ใช้ flashlight เนี่ยมันก็ไม่ลดนะถือว่าดีว่ะไม่ต้องกังวลเรื่องแบบประตูหมดพลังงานหมดอย่างนี้ไม่ต้องกลัวแล้วนะฮะกังวลแค่ไอ้ flashlight หมดก็พอ หลังๆผมคิดว่าเนี่ย น่าจะต้องเปิดบ่อยๆนะ flashlight นะ คิดว่านะน่าจะมาบ่อยข้างหน้า โอเค ทั้ง3ตัวก็ยังอยู่ที่เดิม เราก็ชิวๆอ่ะเริ่มละ cam 11ไปหมุนสิ music box ทำอะไรได้ไม่รู้แหละแต่หมุนไว้ก่อน หมุนยับยับโอเค พยายามฟังเสียงไอ้ตรงท่อไว้ด้วยนะ Cam 12นี่คือเสียงโหดมาก เฮ้ย บอนนี่จะหายไปแล้วใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะเลื่อนไปดูสิเลื่อนสิบอนนี่หายไปแล้ว มาไหม ไอ้ภาคนี้จะมาเป็น pattern หรือเปล่าวะ ก็คือ ถ้าบอนนี่ยกตัวอย่างเนี่ยบอนนี่จะมาประตูขวาตลอดอะไรเงี้ย คือเป็นแบบภาคเก่าๆไหม กลัวว่ามันจะเปลี่ยน pattern ไงคือมาประตูขวาแบบเบื่อแล้วประตูซ้ายบ้างอะไรเงี้ยมีปะ แล้วก็หมุน music box ยับยับ ไม่รู้ว่าทำอะไรได้แต่หมุนไว้ก่อนให้มันเขามีให้หมุนแล้วก็หมุน โอเค แล้วไอ้บอนนี่ไปไหนเนี่ย เอ้า What Say hello บอนนี่ บอนนี่หาย บอนนี่หายไปตัวเดียว เอาเพื่อน <laughs> เพื่อน my friend บอนนี่หายไปตัวเดียวที่เหลือยังอยู่ เอ้ามันหายไปไหนเนี่ย ผมขอหมุน music box อีกทีนึงแล้วกัน play safe เฮ้ย ไอ้ Freddy Golden Freddy อยู่ตรงนี้นะ ผมไม่รู้ว่ามันขยับตัวได้หรือเปล่านะไอ้ตัวนี้หรือว่าเป็นแค่ตุ๊กตาเอ้ย เฮ้ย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  อย่างนี้ใช่ไหมอย่างนี้ใช่ไหม อย่างนี้ใช่ไหมนิ่งๆเข้าไว้จาน ใช่ไหม เฮ้ย เฮ้ย รับมือได้แล้ว รับมือเป็นแล้ว โอเค รู้เรื่อง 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 พยายามฟังเสียงดีกว่า น่าจะ play safe กว่า ไอ้บอนนี่ก็หายนะ หายไปไหนไม่รู้ เรามาหมุนต่อ หมุน music box ต่อ play safe แต่ผมไม่เห็นไอ้ในช่องระบายตรงนี้เลยอะไอ้ช่องแอร์ชิกะอยู่ที่เดิมนะฮะ Freddy ก็อยู่ที่เดิม แต่บอนนี่หายนะ หายไปเลยอะ ไม่มาโผล่ด้วยคือแบบ หายหาย <laughs> เฮ้ย นี่ไงอยู่ cam 4โอเค ผมมีลางสังหรณ์ว่า ช่วงหลังๆเนี่ย อาจจะใช้ไฟฉายมากขึ้น แล้วผมอาจจะไม่ชิลขนาดนี้ ที่มาแบบเปิดกล้องยับยับซุยๆอย่างนี้ได้ <laughs> นะฮะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เสียงช่องแอร์หรือเปล่า โอเค เกมต้องไว เล่น Freddy เกมต้องไว เกมช้าไม่ได้ เดี๋ยวแตก เฮ้ย ได้ยินเสียงเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกดผิด กดผิด กดผิด โอเค เมื่อกี้กดผิด <laughs> โลกเกิน โลกเกิน ใจเย็น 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 อ่าฮะ โอเค เข้าใจได้ ชิกะอยู่ไหมเนี่ย ยังอยู่นะเรา ตอนนี้กลับไปที่ น่าจะอยู่ cam สัก cam หนึ่งนี่แหละ คิดว่านะ โอเค ถือว่าเดือด คืนแรกก็เดือดเลยเหรอ นี่ยังไม่คืนที่2นะเนี่ย จานแตกไปรอบนึงแบบแตกพ่าย แล้วเราใส่หมวกไว้มันจะมีจำกัดไหมเฮ้ย ตอนนี้อยู่ cam 4โอเค เรียบร้อยคืนแรก 6 โมงเช้าเรียบร้อยว่ะ เย้โอ้โห ถามว่าเหนื่อยกว่าภาคแรกไหมเหนื่อยกว่าภาคแรกนะครับ ต่อให้เป็นคืนแรกก็ตามนะ แต่ก็หนุกดีเออหนุกกว่าภาคแรกอีกกับภาพสวยกว่า คือเห็นได้ชัดคือภาพสวยกว่าภาค2เนี่ย ชัดเจนมาก นะ มา ผมว่าเดี๋ยว คืนที่ 2 เดี๋ยวเราไปต่อกันใน part ที่ 2 ดีกว่า เพราะว่า
Your first night wouldn't
ก็เป็นการวอร์มมือนะ part แรกนะฮะ เป็นไงบ้างทุกคนเกมนี้ ผมว่าโอเคนะ ระบบการเล่นสนุกดีนะครับ คนไหนที่เป็นแฟนแบบเกมสยองขวัญแล้วก็เป็นเกมแบบแนว jumpscare เนี่ย เกมเนี้ยตอบโจทย์เลย ต่อให้หุ่นมันน่าจะโง่ๆก็ตามนะ แต่ลองมาเล่นดู รับรองว่าสะดุ้งจริงนะครับ อย่างที่ผมสะดุ้งในคลิปเนี่ยคือสะดุ้งจริงนะไม่มี acting ผม acting ไม่เป็นนะครับ สะดุ้งคือสะดุ้งนะ โอเคนะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะฮะ คนไหนที่เป็นแฟนคลับ Five Nights at Freddy's อยู่ก็รอติดตามกันได้นะครับ ผมก็น่าจะเล่นโปรเจกต์นี้ให้จบเหมือนกับภาคแรกนั่นแหละ ไอคนนี้ก็พูดยับจริงๆเว้ย
I love those old characters.
แล้วเราก็ไว้เจอกันในคลิปหน้าแล้วกันนะฮะ กับ Five Nights at Freddy's ภาค 2 แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คนไหนที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์เหมือนเดิมนะครับ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะฮะ เพราะว่าช่วงนี้คือช่องไม่ค่อยแจ้งเตือนเท่าไหร่นะ ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ กับเกมนี้ สวัสดีครับผม เฮ้ยไอ้นี่ก็พูดไม่หยุดจริงๆว่ะ